Smart Trade กับ Classic Gold โทร 026180808
เข้ามาพูดคุยครับกับคุณณัฐฑี จุฑาวรากุลประธานเจ้าหน้าที่บริหารจากบริษัท Classic Gold Futures จำกัดครับสวัสดีครับคุณณัฐครับ
สวัสดีค่ะคุณบรรพต
ครับราคาทองคำถ้าจะว่าไปในช่วงของคืนวานนี้เนี่ยลดลงมาพอสมควรเลยนะครับถ้านับจากจุดสูงสุดกับจุดต่ำสุดประมาณสัก20เหรียญทั้งที่จุดยืนของประธานของธนาคารกลางสหรัฐทั้งท่านใหม่แล้วก็ท่านปัจจุบันเนี่ยดูเหมือนว่าจะยังคงใช้มาตรการ QE อยู่เหมือนเดิมทำไมถึงลดลงมาแรงขนาดนั้นฮะ
ค่ะสำหรับตรงนี้นะคะเมื่อวานนี้ก็จะเห็นได้ว่าถึงแม้ว่าค่าเงิน US ดอลลาร์ก็เริ่มมีการอ่อนค่าลงนะคะแต่ว่าราคาทองคำไม่ได้ปรับตัวบวกขึ้นไปนะคะก็มีคำกล่าวของประธานเฟดออกมา2สาขานะเมื่อวานนี้ทั้งสาขานิวยอร์กนะคะที่บอกว่ามีความหวังมากขึ้นเกี่ยวกับแนวโน้มการฟื้นตัวของเศรษฐกิจสหรัฐนะคะรวมถึงประธานเฟดสาขาฟิลาเดลเฟียนะคะก็มีการกล่าวว่าภาวะเศรษฐกิจและตลาดแรงงานที่ดีขึ้นตรงนี้นะคะเฟดก็น่าจะมีการกำหนดขนาดการซื้อ พันธบัตรในปัจจุบันนะคะแล้วก็ยุติโครงการเมื่อถึงระดับดังกล่าวนะซึ่งตรงนี้นะก็สร้างความกดดันให้กับตลาดทองคำนะคะรวมถึงการที่กองทุนนะคะก็ยังคงมีการขายทองคำออกมาอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็รวมถึงตลาดหุ้นที่ถือว่ามีการปรับบวกขึ้นมาค่อนข้างร้อนแรงนะคะในตลาดสหรัฐอเมริกาเพราะฉะนั้นตรงนั้นเนี่ยก็ทำให้ราคาทองคำนะคะถูกลดความน่าสนใจลงนะคะแล้วก็ประกอบกับพอเรามาดูทางเทคนิคด้วยนะคะจะเห็นได้ว่าราคาทองคำก็ไม่สามารถผ่านแนวต้านบริเวณ 1,295 เหรียญนะคะที่เป็นเส้นค่าเฉลี่ย 9 วันนะคะตรงนั้นก็เลยทำให้ราคาทองคำก็ถูกมีแรงขายลงมาด้วยนะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะราคาทองคำก็จริงๆแล้วในช่วงนี้ก็ยังคงมีลักษณะไซด์เวย์นะคะแล้วก็อยู่ในกรอบ 1,260 เหรียญจนถึง 1,300 เหรียญ US ดอลลาร์ทรอยออนซ์นะคะเห็นได้ว่าราคาทองคำนะคะ ก็ยังจะพยายามที่จะผ่านระดับ 1,300 เหรียญแต่ก็ยังไม่สามารถผ่านไปได้นะคะก็ทำให้มีแรงขายปรับตัวลงมานะคะแต่ว่าในช่วงนี้นะคะก็ต้องดูว่าตลาดสหรัฐนะคะก็จะมีการรายงานการประชุมของทาง FOMC อีกทีในช่วงค่ำคืนวันพุธนะคะตรงนั้นก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ต้องติดตามนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะในช่วงนี้ก็ยังคาดว่าราคาทองคำนะคะก็ยังมีลักษณะไซด์เวย์อยู่ในกรอบยกเว้นว่าจะหลุด ด้านล่างหรือว่าด้านบนนะคะซึ่งเรามาดูกันในกรอบแนวรับนะคะวันนี้อยู่ที่ระดับ 1,265 เหรียญแล้วก็ 1,260 เหรียญ US ดอลลาร์นะคะส่วนแนวต้านด้านบนอยู่ที่ระดับ 1,280 เหรียญแล้วก็ 1,285 เหรียญนะคะก็ยังแนะนำว่า trading ในกรอบตรงนี้ถ้าเกิดว่ามีการ ย่อตัวลงมาบริเวณแนวรับ 1,260 ก็อาจจะเป็นจุดที่เข้าไปสะสมซื้อได้นะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็มีจุด stop loss ไว้ที่ 1,250 เหรียญนะคะซึ่งเป็น จุดที่แนวรับที่สำคัญ 1,250 เหรียญนะคะเพราะว่าถ้ามองว่าถ้าหลุด 1,250 เหรียญนะคะโอกาสที่จะมีการปรับตัวลงไปทดสอบจุดต่ำสุดของปีนี้อีกครั้งนะคะที่ระดับ 1,200 เหรียญ 1,180 เหรียญบริเวณนั้นยังมีอยู่ค่อนข้างสูงนะคะเพราะฉะนั้นก็ให้ดูที่ระดับ 1,260 เหรียญ 1,250 เหรียญเป็นจุดที่เข้ามาสะสมซื้อในระยะสั้นนะคะส่วนแนวต้านนะคะอยู่ที่ระดับ 1,280 เหรียญ 1,285 เหรียญตรงนั้นก็เป็นแนวต้านนะคะแนะนำว่าถ้าเกิดว่าไม่สามารถผ่านบริเวณนี้นะคะก็เปิด short position ลงมาได้นะคะก็เก็งกำไรในกรอบตรงนี้ในระยะสั้นได้นะคะแล้วก็จริงๆแล้วสัปดาห์นี้นะคะนอกจากรายงานการประชุมของทาง FOMC ในช่วงกลางสัปดาห์แล้วนะตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐก็ถือว่าไม่ได้สำคัญมากนักนะคะแล้วก็สำหรับสัปดาห์นี้ก็อาจจะไม่ได้มีประเด็นอะไรหลักๆที่จะมาทำให้ราคาทองคำเคลื่อนไหวผันผวนนะคะก็ยังมองว่าน่าจะยังเคลื่อนไหวในกรอบ 1,250 จนถึง 1,310 เหรียญ US ดอลลาร์ในสัปดาห์นี้นะคะแต่ว่าประเด็นทางด้านเงินบาทอาจจะต้องติดตามอย่างใกล้ชิดนิดนึงนะคะในวันพรุ่งนี้วันนี้นะว่าค่าเงินบาทจะอ่อนค่าไปอีกไหมนะเพราะว่าแนวโน้มก็มีโอกาสที่จะอ่อนค่าได้แล้วก็อาจจะส่งผลบวกต่อราคาทองคำในประเทศได้ด้วยค่ะ
ครับ เอาละฮะวันนี้ขอบพระคุณมากเลยนะครับคุณนัทครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ท่านไหนที่มีคำถามเพิ่มเติมนะครับโทรศัพท์เข้าไปที่เบอร์ 026180808 นะครับผมทางด้านของทีมงานของคุณณัฐฑี จุฑาวรากุลนะครับก็พร้อมที่จะให้ข้อมูลอย่างเต็มที่เลยนะครับ